ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ผู้ที่นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้าหลังบ่าย 2 โมง จนถึงก่อน 5 โมงเย็น และหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 มาตรา 32 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 มาตรา 26 ได้บัญญัติห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในสถานที่ หรือบริเวณที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรา 28 ซึ่งมาตรา 28 วรรคแรกของพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 ได้บัญญัติไว้ส่วนหนึ่งว่า ห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัน หรือเวลาที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ ซึ่งคำว่าคณะกรรมการในที่นี้ หมายถึงคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ โดยประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2558 ที่ได้ออกตามความในมาตรา 28 ดังกล่าวแล้วนั้น ได้ระบุไว้ในข้อ 1 ว่า ห้ามผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาอื่น นอกจากตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา หรือเที่ยงคืน สรุปให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ห้ามขายและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยกฎหมายอนุญาตให้ขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้าได้เพียง 2 ช่วงเวลา ช่วงที่ 1 ตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และช่วงที่ 2 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา หรือเที่ยงคืน สำหรับผู้ฝ่าฝืนโดยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้าในช่วงเวลาห้ามดื่ม มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท การห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้านอกเวลาที่กฎหมายกำหนดดังกล่าวนั้น ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2558 ข้อ 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ได้กำหนดข้อยกเว้นเกี่ยวกับการขายนอกเวลาที่กฎหมายกำหนด ซึ่งนำมาใช้เป็นข้อยกเว้นในการดื่มนอกเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย โดยการดื่มนอกเวลาที่กฎหมายกำหนดดังกล่าวนั้น สามารถทำได้เฉพาะการดื่มในอาคารท่าอากาศยานนานาชาติ และกรณีที่ดื่มในสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ พ.ศ. 2509 ซึ่งสถานบริการดังกล่าวนั้น ส่วนหนึ่งคือสถานบริการที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย และมีเวลาปิดบริการหลังเที่ยงคืน ตามพระราชบัญญัติสถานบริการ พ.ศ. 2509 มาตรา 3 ซึ่งได้แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสถานบริการฉบับที่ 4 ทั้งนี้ การกำหนดระยะเวลาในการขายและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้านั้น ไม่ได้เพิ่งมีการระบุไว้ในพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 หรือฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 แต่อย่างใด หากแต่เคยมีการระบุไว้ตั้งแต่ปี พ.ศ.
2515 ในประกาศของคณะปฏิวัติของจอมพลถนอมกิตติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติในขณะนั้น โดยเป็นประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 253 ลงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2515 ซึ่งในข้อ 2 วรรคแรก ระบุให้ขายสุราได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ถึงเวลา 14 นาฬิกา และตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา วรรค 2 ระบุว่า ห้ามดื่มสุราภายในร้านในช่วงเวลาที่ห้ามขายสุรา ส่วนในวรรค 3 มีการระบุข้อยกเว้นไว้ว่า การขายและการดื่มสุราในสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้เปิดทำการได้เกินเวลา 24 นาฬิกานั้น ให้กระทำนอกเวลาที่กำหนดในวรรค 1 และวรรค 2 ได้ เฉพาะหลังจากเวลา 24 นาฬิกาจนถึงเวลาปิดทำการ สรุปคือ กฎหมายให้ขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านค้าได้ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยอนุญาตเพียง 2 ช่วงเวลา ช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และช่วงที่ 2 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา หรือเที่ยงคืน สำหรับนักดื่มที่ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท โดยการห้ามดื่มนอกเวลาดังกล่าวนั้น มีข้อยกเว้นให้ทำได้ เฉพาะกรณีที่ดื่มในอาคารท่าอากาศยานนานาชาติ และกรณีที่ดื่มในสถานบริการ ตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือสถานบริการที่สามารถปิดบริการได้หลังเที่ยงคืนได้